คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล จัดกิจกรรม Open House เปิดทางเลือกใหม่ให้แก่น้องๆที่กำลังอยากจะศึกษาเป็นแพทย์และพยาบาล เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2562 ณ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล สำหรับกิจกรรมงาน Open House ในครั้งนี้ มีนักเรียนที่ผ่านรอบการรับตรงเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมครอบครัวทั้งหมด 117 คน ซึ่งการให้นักเรียนและครอบครัวมาศึกษาดูงาน Open House เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้รู้จักรามาธิบดีอย่างถ่องแท้ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกสถานที่ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การถาม ตอบ พูดคุยกับรุ่นพี่นักศึกษาแพทย์ ในการใช้ชีวิตของการศึกษาหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต และรับฟังการบรรยายจากวิทยากร ซึ่งได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์พงศักดิ์โคสถิต ผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และศาสตราจารย์นายแพทย์สมนึกสังคานุภาพ รองผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
การที่นักเรียนจะเข้ามาเรียนโดยเฉพาะหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตเนี่ยอย่างน้อยก็6ปี แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องมีความผูกพันกันต่อ อาจจะกลับมาเป็นแพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด แล้วก็เป็นศิษย์เก่า เพราะฉะนั้นมันก็มีความผูกพันกันตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องรู้จักซึ่งกันและกันอย่างดี คราวนี้ในการคัดเลือกเนี่ย ทางคณะเนี่ยก็มีกระบวนการคัดเลือก นักเรียนที่มีคุณสมบัติตามที่คณะต้องการอยู่แล้ว ก็คือเราอะรู้จักเขาฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัด Open House ก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนที่อยากจะเข้ามาเรียนเนี่ยได้รู้จักรามาธิบดีอย่างถ่องแท้ก่อนที่จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะเลือกหรือไม่เลือก เพราะว่าถ้าตัดสินใจแล้วก็เหมือนกันมีความผูกพันกันยาวนาน ถ้าไม่แมทช์กัน จริตไม่ต้องกัน มันก็จะทำให้การเรียนหรือ การใช้ชีวิตเนี่ยไม่มีความสุข
ในหลักสูตรใหม่เราจึงมีส่วนที่เราเป็น extra curriculum experience นะครับ ที่จะช่วยทำให้นักศึกษาได้มีโอกาสฝึกเรียนรู้ มีประสบการณ์ ได้รับคำแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับ life skill นะครับ life skill ที่สำคัญสำคัญ เช่น จะจัดเวลาอย่างไร เวลาใช้ชีวิตในการเรียน เวลาส่วนตัว จะแบ่งเวลาชีวิตเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เรื่องความรักยังไง เรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายยังไงนะครับ รวมถึงเรื่องความเป็นอยู่ การปรับตัวให้เข้ากับสังคมกับเพื่อนๆของเขานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ Life Skill ที่เราคิดว่าถ้าเราสามารถทำให้เขาได้มีโอกาสเรียน หรือได้ฝึกได้ประสบการณ์ ในช่วงที่เขากำลังเรียนอยู่เนี่ยเวลาที่เขาจบออกไปเป็นแพทย์แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถพร้อมที่จะทำงานได้พร้อมกับดำเนินชีวิตของเขาเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีจุดอ่อนเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา ผมว่าทุกคนคงรู้แล้วล่ะว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่มันง่ายนะครับ แต่ว่าพอเรารู้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องเผชิญกับปัญหา หรือความยากลำบากในระหว่างการเรียนเนี่ยหรือการเข้าเรียนเนี่ย ทุกครั้งที่เรารู้สึกท้อเนี่ยให้เราเตือนตัวเองว่าเรากำลังอยากเป็นอะไร ถ้าเรายังมีความรักในวิชาชีพนี้ที่เราอยากจะเป็นแพทย์ในอนาคตเนี่ยและท้ายที่สุดมันจะทำให้เราสามารถผ่านไปได้
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ ยังไม่แน่นอนว่าแบบยังไม่แน่ใจว่าอยากเรียนอะไร แต่เมื่อประมาณ 2 ปีก่อน คุณแม่ได้ประสบอุบัติเหตุ วันหนึ่งคุณหมอเขาก็ตัดสินใจที่จะผ่าตัดสมองให้คุณแม่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นหนูก็เห็นอาการของคุณแม่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ หนูก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ grateful แบบตื้นตันที่ มันมีหมอที่สามารถรักษาแล้วก็ช่วยชีวิตคุณแม่ได้แบบนี้ แล้วหนูก็อยากเรียนหมอเพื่อที่จะเหมือนไปช่วยชีวิตคนอื่น แล้วทำให้คนอื่นมีความรู้สึกเดียวกันกับหนูให้ได้ค่ะ
คุณแม่ไม่เคยบังคับเขาในเรื่องการศึกษาเขาก่อนหน้านี้คือเขามาทางอาร์ตเลยนะคะ คือเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นหมอตั้งแต่เขาเด็กๆ เขาเพิ่งมาเปลี่ยนความคิดเมื่อตอนที่แม่เกิดอุบัติเหตุก็ถือว่าไม่ช้าเกินไป ก็ต้องบอกว่าสู้ๆนะลูก เพราะว่ายังไงก็ตาม ถ้าหนูเป็นหมอหนึ่งเลยที่หนูจะคนไข้ของหนูก็คือแม่ คนหนึ่งแหละที่เขาต้องดูแล เพราะซึ่งจริง ๆ ที่ผ่านมา เขาก็ดูแลเรามาด้วยดี